ดิฉันเริ่มทำงานด้านสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เมื่อเริ่มเข้าสู่ การเป็นสมาชิกอบต.นะคะ แล้วก็ต่อมาด้วยโครงการของพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเรื่องของ ป่าเรื่องของน้ำนะคะ แล้วก็ ส่งผลมาถึงเรื่องของแผน แผนหรือว่าข้อบัญญัติของปีงบประมาณนั้นๆค่ะดิฉันได้มีโอกาส ใช้งบประมาณของ ท้องถิ่น จัดการในเรื่องของการทำฝายชะลอน้ำโดยช่วงนั้นด้วยงบประมาณที่มันเล็กน้อยอะนะคะในปีงบประมาณนั้นๆก็จะได้งบประมาณ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะคะก็ ชักชวนทีมงานที่เป็นผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลเจริญสุขณโอกาสนั้นท่านนายกประชุมภาคีอิสระนะคะท่านก็เมตตาให้งบประมาณมาโดยวิธีการจัดการก็คือในพื้นที่ชุมชนของดิฉันมีป่าซึ่งเป็นป่าที่ จะบอกได้ว่าเสื่อมโทรมหรือไม่ก็ขาดการพัฒนานะคะเรื่องของฝายชะลอน้ำจึงเข้าสู่โครงการและเข้าสู่ข้อบัญญัติของอบต.เจริญสุขนะคะชักชวนชาวบ้านชักชวนผู้นำจัดทำโครงการเรื่องของฝายชะลอน้ำจัดซื้ออิฐหินปูนทรายแล้วก็ขอแรงงานจากชาวบ้านขอแรงงานจากแม่บ้านร่วมกันขึ้นมาสำรวจแล้วก็ก่อสร้างฝายชะลอน้ำนะคะในส่วนของป่าเขาพังคารตอนนั้นก็เริ่มต้นจากจุดตรงนั้นที่ที่ฉันจัดการก็คือเป็นเรื่องของ อ่า การดูแลเรื่องป่าเขาอังคาร ชักชวนชุมชนตั้งกฎกติกาในเรื่องของการดูแลรักษาป่าไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่าไม่ให้จุดไฟเผาป่านะคะโดยชุมชนจะมีส่วนร่วมในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของการนำเสนอแล้วก็กฎของชุมชนว่า ถ้าหากมีใครเผาป่าเราจะ ทำโทษยังไงปรับยังไงนะคะชุมชนก็จะมีส่วนร่วมในการจัดการแล้วก็ได้เป็นประธานกลุ่มทอผ้า ดิฉันได้หยิบจับในเรื่องของการพัฒนาการทอผ้าในชุมชนซึ่งเมื่อก่อนนั้นเดิมทีเราจะมีเรื่องของการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแล้วก็ทอผ้าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของทำไมถึงได้มาจับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติมาบักย้อมก็เกิดจากภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนอีสานที่เขาจะปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเองทอผ้าใช้เองแล้วก็ใช้สีที่มันเป็นธรรมชาติ ก่อให้เกิดความที่การก่อสร้างที่เป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ดิฉันได้ใช้เรื่องของเปลือกไม้นะคะแล้วก็ดิน ส่วนผ้าภูคณีมาจากผ้าที่ย้อมด้วยดินภูเขาไฟนั่นเอง ประกอบกับดินภูเขาไฟก็คือสิ่งที่มันเกิดจากธรรมชาติบนป่าเขาพังคารของเราที่เราอนุรักษ์อยู่นี่เอง และส่วนผสมต่อมาก็คือเรื่องของเปลือกไม้ใบไม้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบสมอป่าที่ให้สีเขียว ใบแก้วที่ให้สีเขียวเหมือนกัน แล้วก็เปลือกประดู่ที่ให้สีน้ำตาลเข้ม ตัวนี้จะเป็นสูตรสำเร็จจากการทำป่าอนุรักษ์มาแล้วก็มาส่งเสริมอาชีพในชุมชนนะคะ ปัจจุบันดิฉันได้ทำในเรื่องของการตลาด แล้วก็สร้างเสริมในส่วนของอาชีพชุมชน จากเมื่อก่อนมีสมาชิกอยู่ แปด คน สิบสอง คน ปัจจุบันเรามีสมาชิกอยู่ แปดสิบ คน วิธีที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมในเรื่องของการคิดในเรื่องของการออกแบบ แต่หลักก็คือหลักของการบริหารจัดการเราจะใช้สีที่มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งดิฉันมั่นใจว่าการที่เราใช้ธรรมชาตินั้น เอ่อ มันจะส่งผ่านถึงความยั่งยืนของคนที่จะส่งต่ออย่างไปยังลูกหลาน จะทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง มีงานที่มั่นคง เอ่อ มีความเป็นอยู่ที่ที่เป็นเป็นสุขภาพที่ ที่ดีเยี่ยมในการผลิตผ้าต่อไป เราก็พยายาม ฝึกให้เขาเห็น ก็คือคุณแม่มักจะทำงานให้ลูกเห็น ด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนที่สั่งสอนในเรื่องของระบบไม่ค่อยเป็นนะคะ ดิฉันมักจะทำให้ลูกเห็นว่าการทำงานของดิฉันนั้นมีประโยชน์ต่อส่วนรวมยังไง อย่างเช่น เราทำเรื่องของโครงการทำฝายชะลอน้ำ โครงการปลูกป่า ลูกๆก็จะได้เห็นตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ จน ปัจจุบันดิฉันได้ทำงานส่งต่อในเรื่องของการส่งภูมิปัญญา ก็คือเราจะมีการสอน นักเรียนตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ม สอง ม สาม ของโรงเรียนบ้านเจริญสุข สอนให้เขารู้ว่า ภูมิปัญญาดั้งเดิมคืออะไร แล้วภูมิปัญญาของการใช้สีจากธรรมชาติมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็นการสอนของเรา ส่วนที่ดิฉันได้มีโอกาสดูแลลูก ลูกจะเห็นว่าดิฉันได้ทำงาน แล้ว สอนให้เขาเห็นว่าเราทำงานเพื่อชุมชน มันเกิดความสุขแก่ตัวเราเอง แก่ครอบครัวของเราเอง แล้วก็เกิดความสุขกับชุมชน ชุมชนคืออะไร หัวใจหลักของดิฉันก็คือสร้างอาชีพสร้างรายได้ สิ่งที่เราทำนี่คือดีที่สุดกับสังคม หรือว่ากับชีวิตหนึ่งที่ที่ที่เรามีความเป็นแม่อยู่ ลูกๆก็จะเข้าใจระดับหนึ่ง แต่ส่วนที่ลูกจะซึมซับได้ในขณะนี้ ลูกเห็นว่าสิ่งที่แม่ทำคือดีที่สุดเป็นประโยชน์ต่อสังคม ส่วนสำคัญที่สุดที่ลูกหันกลับมาก็คือการที่จะออกแบบผ้าออกแบบในเรื่องของการออกแบบดีไซน์เพื่อให้มันทันสมัย ออกแบบเรื่องสีเพื่อที่จะให้แม่เนี่ยเป็นผู้คิดค้นต่อว่า สีอันนี้มันควรจะผสมอะไรได้ออกมาได้โทนที่มันจะถูกใจตลาด นี่คือนี่คือแนวของพวกเราที่ทำกิจกรรมร่วมกัน ถ้าหากคุณแม่ได้รับรางวัลแม่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มันจะก่อให้เกิดข้อที่หนึ่งก็คือที่แน่ๆความภาคภูมิใจต่อ ครอบครัว ต่อวงตระกูลของแม่แล้วก็ต่อชุมชน และสังคมที่แม่ทำงานอยู่ นั่นคือความภาคภูมิใจที่แม่ไม่ได้คิดว่าแม่อาจจะได้รับหรือไม่แต่สิ่งที่เราทำมาคือคือเราตั้งใจว่านี่คือความสุขแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชน และส่วนที่สองที่จะก่อให้เกิดก็คือมันน่าจะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่เขาดูเราอยู่หรือว่าสืบสานต่อจากเราว่านี่คือกำลังใจนี่คือเกียรติยศที่สูงส่งสำหรับคนในชุมชนที่พึงทำพึงได้ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือ ทุกๆคนที่ร่วมแรงร่วมใจทำงานร่วมกับดิฉัน เขา เขาน่าจะมีทักษะมีการพัฒนาที่จะ นำผลงานเหล่านี้หรือว่านำรางวัลที่ดิฉันได้รับ ไปมีการพัฒนาต่อยอด ให้แก่คนรุ่นต่อๆไปอย่างยั่งยืน